จะพามาชมห้องพักนะคะสำหรับน้องๆที่เตรียมตัวมาบินงานสร้างสนามบินนะคะเถาหยวน วันพรุ่งนี้ก็คือทุกคนจะต้องมาถึงที่หมอชิดแล้วก็พร้อมเพรียงกันนะคะ อันนี้ก็จะพามาดู อันนี้เป็นชั้นสองนะคะ ก็เตรียมไว้ไม่ให้นอนแบบแออัดมาก แล้วก็ห้องน้ำเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำก็เข้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมอีกที่ อันนี้ก็จะเป็นชั้นสามนะคะ ก็จะมีห้องน้ำตรงชั้นสามให้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ห้องนอนอีก ตรงนี้ที่เตรียมไว้ให้ ก็ให้ทุกคนเข้ามาพักนะคะ ก็จะมีแอร์ เปิดแอร์ นอนห้องแอร์อย่างดีนะคะ ที่พัก ตอนนี้กำลังปูยังทำไม่เสร็จนะคะ อันนี้จะเป็นที่นอนชั้นแรก ชั้นหนึ่ง ก็นอนห้องแอร์นะคะ พี่อิ๋วเตรียมไว้ให้ละ เหนื่อยมากร้อนด้วย อาจจะปูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะ มาถึงพรุ่งนี้ก็มาเลือกเอาเลยว่าจะนอนตรงไหน ก็จะมีชั้นสองชั้นสามเปิดแอร์นอนเลย แล้วก็มีห้องน้ำนะ ก็เดี๋ยวมีที่พักให้สองหลัง หลังละสามสิบคน มีผ้าห่มให้ทุกคน แล้วก็มีหมอน นี่ เปิดแอร์นอนได้ พักอยู่นี่